จากจังหวัดอุบลราชธานีครับเดี๋ยวโอสิพาไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์กันแน่ครับซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพิ่นก็ได้ติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับโรคติดต่ออันตรายนะครับเพื่อบ่เพื่อให้การดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมที่เป็นเมืองท่องเที่ยวครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับผมสำหรับนายจำเริญแหวนเพชรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นก็ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นจัดขึ้นที่ห้องประชุม <coughs> ขออภัยครับ เพิ่นจัดขึ้นที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อติดตามการดำเนินงานควบคุมโรคติดต่อนะครับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้แก่ติดตามสถานการณ์และผลการดำเนินงานของโรคไข้เลือดออกโรคพิษสุนัขบ้าการบริหารจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่นะครับพร้อมทั้งโรคมือเท้าปากและประเด็นข้อสั่งการการควบคุมโรคติดต่อนำโดยยุงลายนั่นเองนะครับ สำหรับสถานการณ์โรคไข้เลือดออกที่จังหวัดบุรีรัมย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีผู้ป่วยจำนวน สองพัน กับอีก แปดสิบสอง รายนะครับหลายแห่งนะครับพี่กุ้งครับ
ค่ะ
คิดเป็นอัตราการป่วยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ต่อแสนประชากรนะครับและก็มีรายงานการเสียชีวิตหนึ่งรายที่อำเภอประโคนชัยโดยส่วนใหญ่นะครับเป็นกลุ่มอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีมีแนวโน้มพบในกลุ่มผู้ป่วยผู้ใหญ่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งทางเพิ่นนะครับผมก็ได้ร่วมรณรงค์นะฮะให้ทุกภาคส่วนร่วมกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งรณรงค์บ่ให้ยุงกัดพ่น สารเคมีนะครับผมในพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดนั่นเองนะครับ สำหรับสถานการณ์ต่อมานั่นก็คือโรคพิษสุนัขบ้านะครับในคนนั่นก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพิ่นก็พบว่ามีรายงานผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าย้อนหลังไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบจำนวนสองรายและในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบมีการตายเกิดขึ้นนะครับจำนวนหนึ่งรายและในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกบ่พบรายงานผู้เสียชีวิตส่วนสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์นะครับ เพิ่นก็ได้มีการดำเนินการนะครับฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในน้องหมาและน้องแมวทั้งที่มีเจ้าของและบ่มีเจ้าของพร้อมทั้งเพิ่นก็ได้ดำเนินการทำหมันนะครับควบคุมประชากรน้องหมาน้องแมวนำนะครับ
ค่ะ